สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับจากช่อง Keybaht Channel และสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อเต้ารับนะครับที่มีสวิตช์ควบคุมกันนะครับผมเอามาเป็น2แบบครับทุกคนแบบแรกจะง่ายหน่อยครับก็คือเป็นแบบชุดสำเร็จแบบนี้นะครับแบบนี้ที่ร้านผมก็มีขายนะครับทุกคนก็แวะไปดูกันได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับโอเค เจ้าตัวนี้ก็แค่ถอดของเก่าออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่แบบนี้เข้าไปแทนได้เลยนะครับอันนี้ไม่ยากเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอีกแบบนึงนะครับผมแบบเนี้ยเหมาะสำหรับ งานที่ค่อนข้างจะใช้ไฟเยอะหน่อยก็คือใช้ 16 แอมป์เต็มของเจ้าตัวปลั๊กที่มันรับได้นะครับหรือน้อยกว่านิดหน่อยนะครับเราก็จะต่อแบบเอาเจ้าตัวสวิตช์ไฟครับสวิตช์ทางเดียวเนี่ยแหละครับผมมาคุมเต้ารับนี้อีกทีนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อทั้ง2แบบนี้กันนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน ครับทุกคนก็มาเริ่มกันที่เปลี่ยนแบบเป็นชุดแบบนี้กันก่อนนะครับก็นี่ของเดิมนะครับทุกคนน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับของใครที่ฝังอยู่ในผนังก็ไม่เป็นไรนะครับเหมือนกันนะครับวิธีก็เหมือนกันเริ่มแรกนะครับถอดฝาออกก่อนครับ ก็สังเกตหาจุดตรงนี้ให้เจอนะครับบางแบรนด์ก็อยู่ข้างบนนะครับบางแบรนด์ก็อยู่ข้างล่างนะครับอันนี้อยู่ข้างๆนะครับขันมันออกมาครับนี่ครับ ครับ นี่ครับก็จะเจอน็อต2ตัวนะครับก็ถอดออกครับ ก็จะเจอสายอยู่3เส้นนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ line ground แล้วก็ neutral นะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบเสียบแบบนี้ให้ทุกคนนะครับดึงถ้าดึงอ่ะมันจะดึงไม่ค่อยออกนะครับทุกคนถ้าดึงเฉยๆอ่ะมันดึงไม่ออกเลยนะครับต้อง สังเกตตรงนี้นะครับข้างในตรงนี้ครับมันจะมีสีขาวๆอยู่ครับงัดมันเข้าไปครับแล้วดึงออกนะครับทุกคน นี่ครับมันก็จะดึงออกง่ายนะครับไม่เสียด้วยครับ นี่ครับ ทุกเส้นเลยนะครับเหมือนกันทั้งลายกาวนิวตันนะครับ งัดมันแล้วก็ดึงออกนะครับ ครับ ก็จะ ได้อันนี้นะครับมาก็เอาออกไปนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ต่อไปเราก็มาแกะฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยครับด้านข้างตัวนี้ด้านข้างมีตัวเดียวแต่ว่าอยู่คนละฝั่งนะครับก็งัดมันออกครับ นี่ครับ ครับ ก็จะเจอแบบนี้อันนี้ฝาเราก็เก็บไว้ก่อนครับ ครับ วิธีเสียบสายนะครับก็เสียบเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็คือลายเข้าลายนะครับนี่นะครับ ลายอยู่นี่นะครับ neutral อยู่นี่แล้วก็กาวอยู่นี่นะครับก็ตัวนี้แบบขันน็อตนะครับทุกคนก็ต้องคลายน็อตออกก่อนนะครับ เวลาทำงานอย่าลืมตัดไฟนะครับทุกคนอันนี้ผมก็แค่สาธิตให้ดูเฉยๆนะครับลงเบรกเกอร์ก่อนนะครับทุกคนก่อนทำงาน โอเคครับ ก็เช็คว่าด้านไหนเราจะเอาขึ้นข้างบนนะครับเราจะเอาประมาณนี้นะครับก็ลายก็จะอยู่เส้นนี้นะครับก็เสียบเข้าไปครับ ไฟก็ neutral ครับ ไอ้ข้อเสียของขันน็อตนะครับทุกคนมันมีอยู่อย่างเดียวเลยคือถ้าเกิดพื้นที่มันแคบอะครับตอนทำงานเนี่ยมันจะลำบากพอสมควรเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดสายมันยาวมาเผื่อไว้นะครับที่บล็อกลอยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเป็นไรครับ แค่นี้นะครับก็ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็จัดสายให้มันเรียบร้อยหน่อยนะครับทุกคนตอนใส่เข้าไปเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมันรื้อกลับทีหลังมันก็จะได้รื้อสะดวกกว่าเดิมนะครับ สายถ้าเผื่อไว้ข้างในถ้าเผื่อไว้ยาวได้ก็จะดีนะครับทุกคน แต่ก็ถ้ายาวเกินไปมันก็เต็มบล็อกครับมันก็ดูให้มันพอดีนะครับแล้วก็ตัวปลั๊กชุดใหม่เขาจะมีน็อตมาให้2ตัวแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้น็อตของเขาเลยได้เลยนะครับ เมื่อขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ใส่ฝาครับก็กดลงไปได้เลยนะครับ เมื่อใส่ฝาเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนพอเราจ่ายไฟมาเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดสวิตช์นะครับมันจะมีไฟโชว์นะครับว่าไฟมันมาที่ปลั๊กตัวนี้แล้วนะครับเวลาเราเสียบปลั๊กคาไว้เราไม่ได้อยากถอดปลั๊กก็เราปิดสวิตช์ตัวนี้ได้นะครับแค่นี้เอง นะครับ เรียบร้อยครับแบบที่1ก็ง่ายๆครับเดี๋ยวเรามาต่อแบบที่2กันครับทุกคน
โอเคครับทุกคนมาดูแบบที่2กันครับแบบที่2ก็เดี๋ยวเราจะใช้ไอ้ชุดเต้ารับชุดเดิมชุดนี้นะครับแต่ว่าเราต้องถอดตัวเต้ารับกาวคู่ออกนั่นเองนะครับวิธีถอดก็ง่ายมากครับทุกคนมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะครับเราก็สะกิดเขี้ยวแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็ออกแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน แล้วเราก็เอาเต้ารับกาวเดียวมาใส่นะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์ไฟทางเดียวนะครับก็มาใส่ แล้วก็เราก็ต้องเตรียมสายไฟ1เส้นครับเราจะต่อเลข2ของมันนะครับ เลข2มาเข้าสายลายตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเตรียมสายไฟไว้แล้วนะครับทุกคน ก็เสียบเข้าไปเลยครับ เมื่อเราจ้ำนะครับสายจากเลข2ของสวิตช์นะครับผมขาออกนั่นเองนะครับมาเข้าตรงช่องลายของเต้ารับนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเอาสายไฟนะครับเข้าสวิตช์กันครับก็คือสายลายเนี่ยเราต้องผ่านสวิตช์แล้วก็เสียบเข้าสวิตช์ได้เลยนะครับทุกคน สำหรับขนาดสายไฟที่ใช้ต่อนะครับทุกคนก็ควรใช้เบอร์ 2.5 ขึ้นไปนะครับ เมื่อเราเข้าสายลายเสร็จเรียบร้อยครับต่อไปก็เข้านิวตันเลยครับ แล้วก็เข้าสายกราวครับ เดี๋ยวเราไล่สายกันนิดนึงครับสายลายขาเข้าสวิตช์นะครับออกจากสวิตช์นะครับมาเข้าเต้ารับนะครับแล้วก็สาย N เข้าเต้ารับเลยสายกาวเข้าเต้ารับได้เลยครับ นี่เราก็ใส่กลับเหมือนเดิมครับทุกคน แล้วเราก็ใส่ฝาครอบกลับเข้าเหมือนเดิมครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองเทสดูนะครับว่าไฟมันมาไหมนะครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับแล้วตอนนี้ปิดสวิตช์อยู่ไฟต้องไม่มานะครับ ก็เดี๋ยวผมใช้ check lamp เช็คนะครับเห็นไหมไม่แน่ใจนะครับ ครับไฟไม่มานะครับ แล้วเราเปิดสวิตช์ครับก็ต้องเช็คไฟดูครับนี่ครับไฟมาแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ ถ้าเกิดเป็นจุดที่เราไม่ต้องการถอดปลั๊กบ่อยๆนะครับผมเราก็เสียบปลั๊กคาไว้แล้วก็เราก็ปิดสวิตช์นะครับถ้าเราไม่ใช้งานนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนไม่มีอะไรยากเลยนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปดูร้านนะครับใครสนใจอุปกรณ์ไฟฟ้าปลั๊กสวิตช์ต่างๆก็เข้าไปดูในร้านได้เลยนะครับ โอเคลากันไปก่อนครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ฮัลโหล